5 ข้อควรรู้ทำไม body lotion หรือว่าครีมทาผิวตัวจึงสำคัญ ความประทับใจเลยนะ เราว่าตัวนี้เป็น body lotion ที่ใช้ง่าย คือเขามีสารให้ความชุ่มชื้นแบบเต็มที่ทั้งแบบ bind lock แล้วก็ distribute แบบเต็มที่มากๆ ดังนั้นเนี่ยประทับใจตัวนี้มาก ถ้าจะบอกนะว่า body lotion ตัวไหนควรจะเป็น body lotion สามัญประจำบ้านเราก็คิดถึงตัว Urea Repair Plus ตัวนี้เลย สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วกับช่อง EB.bahboh วันนี้เราจะมาพูดถึงความสำคัญของการทาผิวตัว เพราะหลายๆคนเนี่ยดูแลผิวหน้าแบบจัดเต็มแต่ว่าละเลยการดูแลผิวตัวเอาจริงๆนะผิวตัวเราเนี่ยมันมีพื้นที่มากกว่าผิวหน้าด้วยซ้ำหลายๆคนก็เลยไปให้ความสำคัญกับผิวหน้าประโคมทุกอย่างดูแลทุกอย่าง แต่ก็ลืมดูแลน้องผิวตัวไปทำให้แบบในบางคนนะคือหน้าแบบสุขภาพดีมาก ผิวหน้าตึงเป๊ะมาก แต่ว่าผิวตัวแห้งผิวตัวสากหรือว่าผิวตัวมันดูเหี่ยวอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้เราโป๊ะได้วันนี้เราก็จะมาพูดถึง 5 เหตุผลว่าทำไมเราต้องดูแลผิวตัวให้เหมือนกับผิวหน้า เพราะถ้าเราละเลยผิวตัวไปเนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหาหลาย ๆ อย่างได้เลยนะทุกคนปัญหาแรกเลยในคนที่แบบไม่ดูแลผิวตัวหรือว่าปล่อยให้ผิวตัวแห้งเนี่ยเขาจะมีโอกาสในการเป็นขนคุดได้ง่ายกว่าคนที่ผิวชุ่มชื้น เพราะว่าขนคุดเนี่ยมันจะมีอัตราการเกิดในคนที่ผิวแห้งได้มากกว่าคนที่ผิวชุ่มชื้นทุกคนดังนั้นเนี่ยวิธีการง่ายที่สุดที่เราจะป้องกันการเกิดขนคุดขึ้นเนี่ยก็คือทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นตลอดเวลาสังเกตง่ายๆนะในคนที่แบบผิวชุ่มชื้นตลอดเวลาเนี่ยเขาจะมีขนคุดได้น้อยกว่าคนที่ผิวแห้งและที่สำคัญนะทุกคนในการป้องกันการเกิดอ่ะมันจะง่ายกว่าการที่เราไปรักษาขนคุดภายหลังเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะรักษาค่อนข้างยากและใช้เวลาค่อนข้างนาน และข้อที่2เนี่ยทุกคน body lotion เนี่ยสามารถเสริมความแข็งแรงให้กับกำแพงผิวตัวเราด้วย เพราะหลาย ๆ คนจะโฟกัสว่าเอ้ยผิวหน้ามี skin barrier จริง ๆ ผิวตัวก็มี skin barrier เหมือนกัน ถ้าผิวตัวเรา skin barrier แข็งแรงเนี่ยเวลาเราออกแดดเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยทนต่อแดดมากขึ้น ยิ่งเราใช้ร่วมกับกันแดดอะทุกคนมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยไม่แดงไม่แสบเวลาออกแดดเลยเอาง่ายๆ ถ้าผิวตัวเราแข็งแรง เราก็จะทนต่อแดดได้มากขึ้น แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคผิวหนังต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นผิวหนังอักเสบหรือว่าผื่นแพ้ผิวหนัง ดังนั้นเนี่ยความสำคัญง่ายๆเลยก็คือเราต้องโฟกัสที่ body lotion ที่ความชุ่มชื้นแล้วก็กำแพงผิวนั่นเอง และข้อที่3นะทุกคนถ้าเราทา body lotion แบบสม่ำเสมอเนี่ยเขาจะทำให้การทำงานระบบการทำงานต่างๆของผิวหนังเนี่ยเป็นปกติมากขึ้น อย่างเช่นการผลัดเซลล์ผิว เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเราอายุมากขึ้นการผลัดเซลล์ผิวทั้งผิวตัวแล้วก็ผิวหน้าเนี่ยมันจะผิดปกติ โดยปกติเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ 28 วัน พอ 28 วันปุ๊บมันก็จะผลัดเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมา แต่ว่าถ้าเราผิวแห้งเนี่ยมันก็จะทำให้การผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันผิดปกติขึ้น มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลามากขึ้นทำให้ผิวตัวเราเนี่ยมีอาการหมองคล้ำหรือว่าในบางคนเนี่ยมันไม่ผลัดเซลล์ผิวมันก็จะทำให้เกิดการอุดตันกลายเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบที่ลำตัวได้ ดังนั้นถ้าเราเริ่มต้นง่ายที่สุดคือเราต้องทา moisturizer หรือว่า body lotion ที่เสริมความชุ่มชื้นไว้แต่เนิ่นๆ เพราะความชุ่มชื้นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้เซลล์ผิวเราเนี่ยทำงานปกติทำให้ป้องกันการเกิดพวกแบบสิวอักเสบสิวอุดตันต่างๆ บริเวณลำตัวได้และที่สำคัญนะก็จะทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นด้วยเมื่อเซลล์ผิวเราเนี่ยผลัดเซลล์ผิวแบบปกติ และข้อที่ 4 นะทุกคนก็คือสืบเนื่องมาจากข้อที่ 3 เลย ก็คือถ้าใครอยากมีผิวกระจ่างใสว่าผิว glow ดูสุภาพดีเนี่ยไม่ใช่แค่เราใช้สาร brightening นะ เพราะสาร brightening เนี่ยมันจะลดการสร้างเม็ดสี แต่จริง ๆ แล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดผิวเราแวว ผิวเราสุภาพดีเหมือนคนที่แบบพักผ่อนเพียงพอทุกคน ความชุ่มชื้นในผิวหนังเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะความชุ่มชื้นถ้ามันมีแบบเต็มที่อ่ะในการ reflect แสงเมื่อส่องกระทบอะทุกคนมันจะทำให้การ reflect แสงเนี่ยมันค่อนข้างดี ผิวเราก็เลยจะดู glow แล้วก็สุภาพดีมากขึ้น ดังนั้นเนี่ย body lotion เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอยู่แล้ว ดังนั้นเขาก็เลยจะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสได้แล้วผิวดูสุภาพดีขึ้น และข้อที่ 5 นะทุกคนการที่เราใช้ body lotion เนี่ยไม่ใช่แค่แบบเราจะใช้ตัวไหนก็ได้ แต่ว่า body lotion ที่เขาจะสามารถเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้แบบเต็มที่เราได้ครบเนี่ยมันต้องมีสาร moisturizer ให้ครบ 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือ humectant humectant เนี่ยจะเป็นเหมือนตัวที่ดูดน้ำเข้าผิวทำให้ผิวตัวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็มีความเต่งแล้วก็มีความ glow มีความฟูมากขึ้น อย่างที่ 2 เลยก็คือ emollient emollient เนี่ยมันจะเหมือนตัวที่เคลือบอยู่บนผิวทำให้ผิวเราเนี่ยนุ่ม เวลาสัมผัสเนี่ยก็จะทำให้ผิวเรานุ่มขึ้นแล้วก็แบบดูน่าสัมผัสมากขึ้นนะทุกคนแล้วก็แบบไม่แห้งกร้าน แล้วก็อย่างที่3เนี่ยก็คือตัว occlusive occlusive เนี่ยจะทำหน้าที่ป้องกันการระเหยของน้ำออกจากผิวทำให้ผิวเราเนี่ยกักเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนานยิ่งขึ้น ถ้า body lotion ตัวไหนเนี่ยมีครบทั้ง 3 อย่างเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ของ body lotion ได้แบบครบถ้วน ผิวเราก็จะแบบนุ่มเด้งชุ่มชื้นแล้วก็แบบน่าสัมผัสตลอดทั้งวันเลย ดังนั้นเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นความสำคัญของ body lotion แล้ว เอาจริงๆ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยดูดีทั้งหน้าแล้วก็ผิวตัวเลย เพราะหลายๆคนเนี่ยจะละเลยผิวตัวบางคนนะ ผิวตัวคือแบบแห้งลอกมากๆ อันเนี้ยไม่ได้นะทุกคนไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงาม คือผิวตัวแห้งอ่ะแบบที่บอกว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคหลาย ๆ อย่างได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบขนคุดเอยผิวหนังอักเสบเอยภูมิแพ้ผิวหนังเอยดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นง่ายๆด้วยการเลือกใช้ body lotion และถ้าเราจะใช้ body lotion ให้ได้ประสิทธิภาพดีนะ ต้องเลือกตัวที่มีสาร moisturizer ค่อนข้างครบครอบคลุมแล้วก็เติมความชุ่มชื้นของผิวให้เต็มที่ เหมาะสมกับสภาพผิวใช้ง่ายเหมาะสมกับสภาพอากาศบ้านเราเพราะอากาศบ้านเราเนี่ยก็คือร้อนตลอดทั้งปีเลยดังนั้นเนี่ยเราต้องเลือกตัวที่มีส่วนผสมครบ แล้วก็ texture ดีใช้ได้ทุกวัน แล้ววันนี้นะทุกคนเราก็จะมี body lotion ที่จะมาแนะนำนะเป็นตัวที่ทุกคนเนี่ยควรจะมีติดไว้บ้านเลย เพราะเป็นเหมือน body lotion ประจำบ้าน ก็คือตัวนี้เลยทาดา Eucerin Urea Repair Plus นั่นเองทุกคนตัวนี้เป็นตัวที่แบบเฮ้ยส่วนผสมดี texture ใช้ง่ายเบาสบายแล้วก็ใช้ได้ทุกวันเลย ดังนั้นเนี่ยก็เลยตอบโจทย์แล้วก็ตอบโจทย์กับสภาพอากาศประเทศไทยมาก เพราะว่าต่อให้อากาศจะร้อนขนาดไหนเนี่ยน้องเขาก็ซึมไปกับผิวได้ง่าย แล้วก็แบบเอ้ย texture ต่างๆ น่าใช้มาก ที่สำคัญนะทุกคนตัวเนี้ยเขาเติมความชุ่มชื้นได้ทั้งวันทำให้เราไม่ต้องทาบ่อยเลย ก็คือวันหนึ่งเนี่ยทาแค่ตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยก็ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นแล้วก็สุขภาพดีได้แล้ว ซึ่งสูตรนี้นะทุกคนเป็นสูตรที่ทาง Eucerin เขาเนี่ยได้คิดค้นแล้วว่าเอ้ยมันสามารถเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเนี่ยได้ถึงคูณ 3 และกักเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง 48 ชั่วโมงจากผลการทดสอบของ Eucerin นะทุกคน เพราะเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่าตัว Urea Plus Gold Standard นั่นเอง ซึ่งนวัตกรรมเนี่ยทุกคนเป็นนวัตกรรมที่รวม Active Ingredient ทำหน้าที่ 3 อย่างด้วยกันอย่างแรกเลยก็คือตัว Bind เขาทำหน้าที่ในการจับความชุ่มชื้นแล้วก็ดึงความชุ่มชื้นเข้ากับผิวโดย Active Ingredient ที่ทำหน้าที่ในตรงนี้เนี่ยก็คือ 5% ยูเรียที่เขาทำการศึกษาแล้วว่ามันสามารถเติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้แบบเต็มที่ แล้วมันก็มีค่าความเข้มข้นเนี่ยใกล้เคียงกับยูเรียในผิวเราทำให้มันสามารถเติมความชุ่มชื้นเสมือนความชุ่มชื้นของผิวได้แบบดีเลย และนอกจากตัวยูเรียนะเขายังมีตัว NMF หรือว่าตัว Natural Moisturizing Factor สารให้ความชุ่มชื้นของผิวตามธรรมชาติอีก 7 ชนิดด้วยกันทำให้ตัวนี้มันสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวแบบเต็มที่มากๆ และตัวที่ 2 ที่เขาทำหน้าที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะเขาจะทำหน้าที่ในการล็อกทุกคน เพราะว่าผิวที่ดีเนี่ยถ้ามันไม่ล็อกความชุ่มชื้นไว้เนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเราไม่ชุ่มชื้นเพียงพอ ดังนั้นตัวนี้เขาจะมีตัว ceramide ที่เข้าไปเสริมความแข็งแรงให้กับ skin barrier ทำให้กำแพงผิวของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วมันจะสามารถล็อกความชุ่มชื้นได้ และนอกจากนั้นเมื่อกำแพงผิวเราแข็งแรงเนี่ยทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆเนี่ยน้อยลงอีกด้วย และข้อที่ 3 ก็คือทำหน้าที่ distribute ก็คือการกระจายความชุ่มชื้นให้ผิวได้แบบเต็มที่เลย โดยตัวนี้เขาจะมีสารที่ชื่อว่าตัว glucoglycerol นะทุกคนที่ทำหน้าที่เหมือนตัวเพิ่มประตูดึงน้ำเข้ากับผิว คือเซลล์ผิวเราเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าตัว aquaporin 3 receptor อยู่แล้ว aquaporin 3 เนี่ยมันจะเป็นเหมือนประตูที่ดึงน้ำเข้าเซลล์ผิวเรา ถ้าเรามีประตูยิ่งเยอะอะทุกคนมันก็จะเหมือนตัวที่แบบดึงน้ำเข้าเซลล์ผิวเราได้เยอะขึ้น ดังนั้นตัว glucoglycerol เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เพิ่มประตูน้ำตัวนี้ทำให้สามารถดึงน้ำแล้วก็แจกจ่ายน้ำเนี่ยเข้าเซลล์ผิวเราได้แบบทั่วถึงมากขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นนะเขายังมีสารให้ความชุ่มชื้นอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกด้วยอย่างเช่น shea butter shea butter เนี่ยก็จะทำหน้าที่ทำให้ผิวนุ่มแล้วก็ป้องกันน้ำระเหยจากผิว แล้วก็ sunflower oil ทุกคนตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เติมความชุ่มชื้น เป็นเหมือนแบบไขมันที่แบบมีโครงสร้างคล้ายกับผิว เติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดี แล้วก็ยังทำหน้าที่เป็นสาร antioxidant อีกด้วย นอกจากส่วนผสมดีแล้วเขายังมีผลการทดสอบด้วยนะทุกคน คือเขามีการทดสอบจากทาง Eucerin จากห้องแลบของเขาเลยว่า ตัวเนี้ยถ้าเราทาไปแล้วเนี่ยมันสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวเราเนี่ยได้ยาวนานถึง 48 ชั่วโมง และเขายังให้ความชุ่มชื้นมากกว่า body lotion ที่มีแค่ ceramide อย่างเดียวถึง 3 เท่าด้วยกัน ดังนั้นสามารถไว้ใจเรื่องผลลัพธ์ของทาง Eucerin Body Lotion ตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่วนผสมดีแล้ว ตัวเนี้ยที่เราบอกไปตอนแรกว่า texture เขายังดีมากๆเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะบีบให้ดูคือ texture ของเขาเนี่ยจะมีสารที่แบบเข้มข้นมาก แต่ว่า texture เขาทำมาได้เบาแล้วก็เกลี่ยง่าย ใช้ได้ทุกวันเหมาะกับอากาศเมืองไทยที่แบบร้อนทั้งปีมากๆเลยทุกคน แล้วเขาเนี่ยจะมีความแบบกลิ่นหอมแบบสะอาดอะกลิ่นหอมที่ทาแล้วแบบไม่รู้สึกเลี่ยนอะทาแล้วสดชื่น คือเขามีการทดสอบนะทุกคนว่ากลิ่นหรือว่าน้ำหอมที่เขาใช้เนี่ยมันมีความอ่อนโยนสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวรวมถึงผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย และตัวนี้เหมาะกับสภาพผิวไหนบ้าง เอาจริง ๆ เหมาะกับทุกสภาพผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวปกติหรือว่าผิวแห้ง รวมไปถึงในคนที่ผิวแห้งมากเนี่ยตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ เพราะว่าเขาเติมความชุ่มชื้นให้แบบเต็มที่ เพราะว่าเขามียูเรียถึง 5%ด้วยกัน และตัวนี้ยังให้ความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ยาวนานถึง 48 ชั่วโมงเลยนะทุกคนทำให้แบบเฮ้ยทาเราได้ประสิทธิภาพเต็มที่อะดูสิคือแบบทาง่ายเกลี่ยง่ายมากแล้วก็สบายผิวสุดๆเนี่ยควรจะมีไว้ติดบ้านนะทุกคนเพราะว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกผิวแห้งเมื่อไหร่นะก็ใช้ตัวนี้ทาแล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยด้วยเอาจริงๆนะทุกคนคือเรารีวิวตัวนี้มาตั้งแต่เขาออกมาแรกๆความประทับใจเลยนะเราว่าตัวนี้เป็น body lotion ที่ใช้ง่ายคือเขามีสารให้ความชุ่มชื้นแบบเต็มที่ทั้งแบบ bind lock แล้วก็ distribute แบบเต็มที่มากๆดังนั้นเนี่ยมันก็เลยสามารถตอบโจทย์ได้ทุกสภาพผิวและที่สำคัญหลายๆคนติดภาพว่าเอ้ย body lotion ที่เติมความชุ่มชื้นให้ผิวแบบเต็มๆหรือว่าแบบเต็มที่อ่ะเนื้อจะเหนียวแต่ว่าตัวนี้เนื้อไม่เหนียวเลยใช้ได้แบบง่ายๆทุกวันแล้วกลิ่นของเขาอ่ะเป็นกลิ่นหอมที่ถูกจริตกับเรามากคือมันกลิ่นหอมที่แบบ fresh ทาตอนกลางวันได้ทาตอนกลางคืนได้แล้วก็ที่สำคัญนะเราชอบทาตอนกลางวันเนี่ยมันไม่ทำให้เหนียวผิวเลยสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้โดยที่แบบไม่ต้องมากังวลว่าเอ้ยมันจะเหนียวติดอะไรหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยประทับใจตัวนี้มากถ้าจะบอกนะว่า body lotion ตัวไหนควรจะเป็น body lotion สามัญประจำบ้านเราก็คิดถึงตัว Urea Repair Plus ตัวนี้เลยใครที่อยากได้ตัว Eucerin Urea Repair Plus ตัวนี้ทุกคนก็สามารถหาซื้อได้ที่ Boots วสันต์ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปได้เลย แล้วตัวนี้เป็นไซส์ที่แบบจุใจมากๆเลยทุกคนคือไซส์ใหญ่มากๆก็คือ 400 ml ในราคา 891 บาท ราคาหลักร้อยแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยคือจึ้งแน่นอนสำหรับวันนี้เราก็ได้มาป้ายยาแล้วก็ให้ความรู้ว่าเฮ้ยทำไม body lotion ถึงสำคัญเราอยากแนะนำว่าถ้าคิดไม่ออกนะทุกคนทาเถอะทาแต่เนิ่นๆนะมันจะทำให้ผิวเราแข็งแรงแล้วผิวตัวเราเนี่ยจะแก่ช้าในอนาคตได้เลยสำหรับวันนี้นะถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับความรู้ที่เราให้ไปหรือว่า product ตัว Eucerin Urea Repair Plus เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปแล้วนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง EB Bahboh ด้วยฝากตัวนี้ไว้ในดวงใจคิดอะไรไม่ออกซื้อตัวนี้มาติดบ้านเลยใช้ได้ทุกเพศทุกวัยวันนี้ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย